สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้ก็จะพามาทำยำมะม่วงกินแซ่บๆเผ็ดๆใส่ถั่วเยอะๆแบบนี้เลยนะคะ ทำง่ายมากๆเลย เราก็ได้มะม่วงนะคะมาสองลูกเป็นมะม่วงเปรี้ยวจัดเลยนะคะ ก็มาปอกเปลือกออกค่ะ ล้างน้ำนำไปสับๆๆค่ะ มาทำน้ำยำกันค่ะ รสดีหนึ่งช้อนชา ข้าวคั่วค่ะสองช้อนโต๊ะ พริกป่นค่ะสองช้อนโต๊ะ ใครชอบเผ็ดมากก็เพิ่มนะคะ น้ำตาลสองช้อนโต๊ะ น้ำตาลมะพร้าวค่ะสองช้อนโต๊ะ น้ำปลาสองช้อนโต๊ะค่ะ น้ำปลาร้าปรุงสุกค่ะหนึ่งช้อนโต๊ะ จากนั้นก็คนให้เขาเข้ากันค่ะ น้ำปลาร้าปรุงสุกเพิ่มอีกค่ะหนึ่งช้อนโต๊ะ คนๆๆให้เขาเข้ากันแล้วก็นำไปผสมเลยค่ะ หอมแขกนะคะ แล้วก็จะ หั่นหั่นแล้วก็ไป คลุกเคล้ากับมะม่วงค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วโรยด้วยถั่วลิสงค่ะ แค่นี้ก็จะได้ยำมะม่วงแซ่บๆแล้วนะคะ ไปทำกันดูนะคะ